ขอทักทายท่านผู้ชมด้วยนะฮะ อยู่กับ Resident Evil สี่ นะฮะ กับผมฮักนะวันนี้เล่นโหมดเอ่อสนุกสนาน นี่เออ การหัดเล่น โอ้แตกซะงั้นโถ่ เล่นลีลากับมันหน่อยวันนี้จะไม่ได้เติมพลังคนนั้น หักคอเล่นนะไม่มีอะไร <laughs> คนที่ความสามารถพิเศษในการหักคอกันนะ เขาจะหักคอชาวบ้านเลยนี่ โอ้เห็นตายซะงั้น อืม วันนี้กระโดดเหมือนกัน วันนี้ หักคอแกะเลยไหมล่ะ นี่ เฮ้ยเดี๋ยว ไป ใส่เม็ดก่อนแล้วกัน มี skill ลูกซองนี่ว่า รอมันเยอะๆก่อนแล้วกัน ขอโทษนะครับผมขอก่อน ขอก่อน มา คุณป้าโอ้ยตายกันโอ้ยอดเลยยิ่งแรงเกิน ไหนดูสิคุณลุงนี่ดิขอให้ผมตีจับตี นี่เนี่ยเอ้ยแตกซะงั้นโอ้ย วนๆแถวนี้ก็พอแล้ว ใครบอกให้ถือมีดหรือใครบอกให้ถือมีด เอาตายซะงั้นเฮ้ยเดี๋ยว ยังได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวค่อยกินเลือด ลอยตัวใหญ่มาก่อน อืมท่านี้นะ ยัดระเบิดสักดอกหนึ่ง ไปแดกซะ อืมตายเรียบเลย ตรงนี้ก่อน เม็ดก่อนเลย ตรงนี้ อีกสิบวิแม่งเอ้ยเออมาแล้ว ใช้ปืนเป็นประโยชน์แล้วกันมาดิมาดิ หมดเวลาแล้ว ง่ายโหดนะเว้ย ใช้ skill อะไรกันนี้ จะหนีไปไหนฮึ อัดติดอัด มาแล้ว หมดพอดีเลยแม่งเอ้ย นานโดนกันได้เลยดอกนึง แม่งเอ้ย ระเบิดมาได้เจ็ดลูกเว้ย มาวันนี้ จะแตกนะ แปดเจ็ดหก สี่สามใครบอยเทนี่ไงยิงไม่เลย นี่วันนี้อู้จะหักคอ หมดเลยหมดเวลาแล้วจ้ะบ๊ายบาย <laughs> ก็ลาไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชมนี่ก็ มาเล่นหักคอคนเฉยๆนะไม่มีอะไรฮะ ไม่ได้เอาจริงฮะถ้าเล่นได้เยอะกว่านี้ก็ต้องไป เอ่อไปชนในลูกแสงฮะทำให้เวลามันเพิ่มจะได้ แรงเอ็ดอะไรประมาณนี้ อันนี้คือเล่นสนุกสนุกขำๆนะฮะ ไม่มีอะไรวันนี้แค่มาหักคอเล่นทดสอบหักเฉยๆงั้นก็บ๊ายบายแล้วกันพบกันคลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับ